1 นาทีกับกปถ.
การเดินทางในช่วงวันหยุด โดยเดินทางไปในพื้นที่ที่มีอากาศหนาวนั้น การขับรถโดยไม่เปิดเครื่องปรับอากาศในรถ จะสามารถช่วยประหยัดการใช้พลังงานจากน้ำมันได้ถึงร้อยละ 10 ถึง 20 ขึ้นอยู่กับขนาดของเครื่องยนต์ ซึ่งผู้ขับขี่สามารถใช้วิธีการเปิดปุ่มให้อากาศภายนอกไหลเข้าผ่านรถได้ โดยไม่ต้องเปิดให้พัดลมแอร์ทำงาน และใช้วิธีการลดกระจกหน้าต่างลง เพื่อรับอากาศธรรมชาติ หรือจะใช้วิธีการเปิดแต่พัดลมแอร์แต่ไม่เปิดเครื่องทำความเย็น และกดปุ่มให้อากาศไหลเวียนผ่านแค่ในรถ ส่วนการขับขี่บนเส้นทางที่มีมลพิษทางอากาศจากท่อไอเสียมากๆ แต่การจราจรที่ไม่ติดขัด ผู้ขับขี่ควรเปิดหน้าต่างรถยนต์ หากอยู่บนถนนที่จราจรติดขัด ควรเปิดใช้พัดลมอย่างเดียว หรือลดกระจกให้อากาศภายนอกเข้ามาในรถได้ ซึ่งผู้ขับขี่สามารถปรับเปลี่ยนวิธีตามความเหมาะสม เพื่อลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิงจากน้ำมัน และช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม